ห้องครับกำไรอาหารอีสาน ชาแนล ครับวันนี้ผมที่มามาสอนปลาไข่ผำนะครับพ่อกำลังลองสอนครับ
ไปเบิ่งกันเลยครับ
ไปดูกันเลย
พิกัดหนองไข่ผำแล้วค่ะ เต็มน้ำพี่น้อง นี่ค่ะ มาหอดหนองแล้วจ้ะ นี่เด้อค่ะนี่ พ่อใหญ่ไหมก็น้องเกลือกำลังสอนอยู่ค่ะ เบิ่งวิธีสอนเพิ่น สิได้บ่ ค่ะ
ไปงอแฮะ
หลายคักได้อจ้ะนี่ แต่ว่าสิได้บ่ไปเบิ่งเลยค่ะ พ่อใหญ่ไหมก็สิสอนไปเรื่อยๆกับน้องเกลือ เป็นตาได้บ่ครับ
ได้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 คุณ บักลายนี่
ได้อยู่ครับ
หลายคักว่าสั่นเพิ่นว่า
ลาย แนวส่วนประดิษฐ์มาอย่างดี
นี่ได้อค่ะ แนวสอน เพิ่นก็สิเฮ็ดเอาเอง ผลิตเอาเองอะค่ะแนวสอนไข่ผำ หลายคักนะจ้ะเนี่ยถ้าเบิ่งตอนพ่อใหญ่ไหมสิเอามาเทให้เบิ่งบัด ให้เราสอนซะก่อนแล้วหัวก็สอน มาเลยนะค่ะนี่ นี่โอ้ยอุงลุงอยู่พี่น้องเทเบิ่งสิเป็นจังได
เท่เลยบ่ายพี่น้อง
เทลงเลย
ไป เลย เอาไหม
พวก
บาทเดียวเด้อค่ะนี่
วิธีการเอาบ่ยากครับไม่หน่อยส่วนครับ
วิธีการเอาค่ะ
ประดิษฐ์มาเอง
วื้อ บาทเดียวได้เครื่องกระตาเลยพี่น้อง
เกลือก็แมวไปไปกันนะเพิ่นได้
คุณนะจ้า
ไปไปบ้านได้กัน
บาทเดียวเด้อค่ะนี่
เมียหมดบน
ได้เครื่องกระตาเลยจ้า
เอาไว้ไปอีก
โอ้ยหลายคักจ้าไปสอนต่อเลยค่ะนี่ นี่จ้าโอ้ยบาทเดียวพี่น้องงามคักค่ะนั่น ได้เครื่องกระตาเลย
ไปชุบรถไงว่าเป็นยังเขา เอาไป
น้องแก่กสิต้อมไว้ให้พ่อว่าสั่นต้อมไข่ผำ อยากลงเหรียญน้ำแล้วค่ะห่อนไร ที่สิพาไปยังเออเฮ็ดไปสละครับ แต่หลายป้ายมาเทเบิ่งแน่
เดี๋ยวไปหอดให้กันโอเค เอาต่อมา
นี่เด้อค่ะโอ้ยหลายหลายจ้ะนี่
เออนี่แหละนี่แน่นอนนี่ เห็นว่าเนี่ยเท่าไหร่ ให้ก่อนช่วยกัน เอามาเออหันละ เอาเดี๋ยวพอจะสอนใช่ไหมเนาะ นี่นี่มันจะได้ไรนะ
นี่ค่ะ น้องเกลือเป็นคนต้อมพญาไมเป็นคนสอน
นี่สิ หย่อนไว้ช่วยกัน
น้ำเลยตัวอยากลงเหรียญน้ำเนาะห่อน
อุ้ยหาย
นี่ว่าว่า
เออคือแบบว่ามีคนตอนสิดี
ว่าข้างหลัง สั่นใน
ตอนแม่จะไม่ รวมไม่ถึง เอาไปเอา
โอ้ มันยังเหรอครับ น้ำ สอนได้อีกแล้วได้อจ้านี่ เทบาทนี่สิบ่เตรียมตาบ่ค่ะนี่ เอ้ยทั้งน้ำทั้งไข่ผำ
เสียงหนาปวดครับ
เทใส่รถมันบ่เป็นหยังดอกแต่มันก็ออก
เนี่ยพิสูจน์
หลายคักเด้อจ้านี่
ปล่อยไป
เอาเท นี่บาทที่สามเต็มกระตาพี่น้องส่วนสามบาท
เอาขึ้นไปใส่ถุงไว้
นี่ได้หลายคักไฟเบิ่งกันหนังงามบ่
ก็งามดีเลย
อิหยังนะเขาเอิ้น
ไข่พำครับปวดจ้า
พ่อจะไปเรื่อยๆครับผม
ส่วนสามบาท
เอาไปน้ำกัน
เต็มกระตาไปเบิ่งกันเลยค่ะว่าสิได้หลายบ่มื้อนี้สิสอนไปหลายเติบอยู่นะคะ
ครับพี่น้องกลับมาฮอดบ้านแล้วครับ เบิ่งครับเอามาเทใส่กะละมังล้างครับ ได้กะละมังหนึ่งกับถังสีหนึ่งพี่น้องเอ้ยก็สิเอาไปสู่พี่น้องทางอำนาจกินแหน่ก็ขายแหน่เนาะครับพอได้ค่าน้ำมันรถมาเอาโอ้แซ่บครับบักไข่ผำบ่ต้องห่วงสะอาดน้ำสะอาดน้ำเลิกน้ำสะอาดจะจังไดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อครับช่องกำไรอาหารอีสาน ชาแนล ครับสิพยายามหาคลิปแปลกๆใหม่ๆในเรื่องอาหารมาให้พี่น้องเบิ่งนำอัปเดตไปเรื่อยครับพี่น้องจังไดก็เบิ่งไปเรื่อยครับนี่ละยุคโควิดครับอาหารยุคโควิดบ่มีอิหยังสิไปก็ได้ไปค้าไปขายก็บ่ได้อยู่บ้านอยู่ซองเนาะพี่น้องเนาะคลิปนี้ก็คือสิพอส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ ไปเบิ่งนำกันเรื่อยๆก็สิพยายามหามาให้พี่น้องเบิ่งอยู่หั่นล่ะ <laughs> แนวแปลกๆเนาะพี่น้องอาหารอีสานบ้านเฮาครับนี่ล่ะบักไข่ผำครับแกงก็แซ่บแซ่บครับ ครับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ครับขอบคุณครับที่เข้ามารับชมครับผม